ค่ะวันนี้นะคะ
อร่อยสุดๆ
Hello เอ่อวันนี้นะคะทุกคนพวกเขาก็จะมาเล่น Grow and Garden นะคะทุกคนก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย
เข้าไประหว่างหลอด เมื่อมันขึ้น
มา
ก็จะออกมา
มาเริ่มกันเลยนะทุกคน กดติดตามให้เยอะๆนะทุกคน อันนี้พลอยขวัญจะโพสต์คลิปนะ แล้วก็พลอยขวัญนะคะ ให้ทุกคนกดติดตามนะคะ ใครกดติดตามนะพลอยขวัญนะอาจจะมีของเด็ดนะทุกคนก็จะแจกนะคะทุกคน
และฉันก็สามารถใช้แปรง
อ่าทุกคนอยากได้อะไรของพลอยขวัญทุกคนก็แบบ
คิดออกให้เร็วกว่านี้นะ
คอมเมนต์มาเลยนะทุกคนเราไปขายกัน
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว คุณคิดว่าไงบ้าง ว้าว ฉันดูสวยจัง คุณเก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ก็คือเห็นไหมเรามองกล้องอยู่ทุกคน มา นี่ทุกคนดูไหมคนนี้คือออแกนนะทุกคน อ้าวทุกคนออแกนเลิกเล่นไปละไม่เป็นไรนะคะ มาดูกันสิว่ามีไข่อะไรขายบ้างเราอยากได้ไข่ไข่ต้องการแลคคูนนะทุกคนแล้วก็เลยอยากได้ไข่ ไข่จ้ะ คือตอนนั้นอะ เราอะใช่ปะเราก็ปลูกของเราอยู่ดีๆใช่ไหมแล้วอยู่ดีไข่ก็หายไป เราแบบเสียใจมากทุกคน แล้วคือเราอะก็เลยกำลังคิดว่า ถ้าสมมุติว่า มันหายไปใช่ป่ะเราก็จะแบบว่าเราจะเสียใจมากเลยเพราะว่าเรา ซื้อมามันแพงมากเลยทุกคนเนี่ย ฮะอันนี้คืออะไรงง งงหมดเลยค่ะทุกคนงงกะก้อยงงเด้ ไปวันงงนะคะคุณคะ เราต้องการสตรอเบอรี่อะทุกคนเราอยากได้สตรอเบอรี่มากๆเลยนะแต่ว่าเราก็แบบ ไม่มีอ่ะทุกคน ทุกคนวันนี้เรามีไอเทมนะใครกดติดตามเรานะแล้วเราก็จะให้ดูชื่อนะเดี๋ยวเราพาไปดูชื่อเรา นี่ชื่อเรานะ นี่ชื่อเรา แอดเลยนะทุกคนถ่ายถ่ายตอนนี้ได้เลยนี่อันนี้คือชื่อเราทุกคน P L O Y หนึ่งสองสี่หกสามห้า action แล้วก็สามมาทุกคน นี่ก็คือชื่อเราเองนะทุกคน เฮ้ย คนนี้มันมาบังเราอะทุกคน แย่เนาะ มาตามหาไข่กันว่ามันอาจจะไปหลงที่ไหนก็ไม่รู้
ทำไงดีล่ะ ดีนะ
ต้นโกโก้เรานะทุกคน
มาลองกันอีกรอบดีไหม ค่อยๆ ค่อยๆ
เนี่ยมาบังอะทุกคน ใส่เสียมากมาบัง ทุกคนอ่ะงั้นแล้ววันนี้เราก็จะมา ไปทำอาหารกันนะทุกคน Watermelon
เนี่ยเล็บฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว แล้วของเก่าพวกนี้ล่ะ
ไปกันทุกคน ดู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 
ไม่มีทางได้ รูพวกนี้มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อันนี้ทุกคนนะใครอยากได้
รีบๆยัดแล้วก็ไปกัน
นี่นะคะ ก็จะ
มีอะไรแถวนี้บ้างนะ
จำได้ถูกต้องนะจ๊ะ
เฮ้ย ของเราเอาไปให้หวานใจเลย ดูไม่น่าสวยๆนั่นสิ ขอนะ บ้านนี้คงรวยมากแน่ๆเลย
ใครกดใจให้เราแล้วก็จะกดใจกลับมาทุกคน
โอ้ มีคนอยู่ด้วย แล้ว
แล้วก็จะมี TikTok นะคะทุกคนชื่ออะไรกันคะก็จะเป็นพอขอซันเดย์สองก็พอขอซันเดย์ราคาแล้วก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะทุกคนมีหลายช่องเลยนะคะทุกคนเป็น
ทำไมร้องแบบนั้นล่ะ มีอันใหม่ให้เธอด้วยนะ
แล้วจะมีเออช่องหนึ่งนะคะจะเป็น
นี่ไง ให้เลย
ช่องการเล่นเกมนะทุกคน
แต่ว่านี่มันก็ใส่ถุงมือสิ ครับ ถุงมือจริงด้วยขอบใจ เฮ้ยรีบซื้อเลยใส่ได้สบายมากดึงมันขึ้นจนสุดได้เลยนะเนี่ย
หืม
ขอบคุณมาก
หนูถ่ายคลิปอยู
ขาฉันสวยจังเน่อะ ตาโจรนี่ก็ฉลาดนะเนี่ย ฉันว่านะ
อันนะคะทุกคนนะคะ
ดอกไม้พวกนี้ก็สวยเหมือนเธอเลย
แล้วก็จะมา เอาเอาของออกแล้วทุกคน
อ่าขอบคุณ หาเดี๋ยวก่อนนะ
เอาอะไรดีออกดีทุกคน
โอ้ต้องไปแล้ว กลับมานี่นะ
คือเราชอบบอกว่าเราอะชอบ
ดีมาก
สวนโคตรรกคือมันรกจริงแต่อย่ามาว่ากันเลยนะขอร้อง
ดีมากเลย ช่างเถอะเดินไม่ดีๆเริ่มหิวแล้วมีอะไรไหมบอยไหม
ขอโทษ เราก็กำลังจะแบบว่า คือเราอะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม
หิวสิ ตายแล้วเธอดูกระเป๋านี้สิ
Grow a Garden ใช่ปะ คือเพิ่งรู้ว่าแบบมัน
อันนี้ก็ด้วย
แบบ very สนุกมากก็คือชอบมันสนุกมากนะคะก็คือ เราก็เลยแบบ
ซุ่มซ่ามแบบนี้
สมเลยอะ ตอนนี้นะคะทุกคน
อ่าโทษทีเดี๋ยวฉันช่วย
เราจะแจก
วันนี้ฉันจับอะไรก็ร่วงไปหมดเลย
เออ เราจะแจกกัน
อะไร ขอบคุณแล้วกันนะ
นี่ จะแจก sugar apple กันนะทุกคน
เอิ่มเดี๋ยวนะ หืม รู้แล้ว
อะไรเนี่ยคืออะไรบ้างมา
ส่ง กระโปรงเธอมานี่
Oh my god sugar apple นะคะอันนี้กี่บาทเดี๋ยวทุกคนมาดูกัน
โอเคเอางั้นก็ได้ จับตาดูดีๆนะเอามันใส่ลงไปในถ้วยที่มีถุงชา
กี่บาทกี่บาท แปดหมื่นนะ
จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไป
เออเอา ขายขาย
เห็นสีที่ออกมาจากถุงชาไหม
ขายเลยจ้ะ
ค่อยๆกดให้มันจนทั่วกันแล้วแช่ทิ้งไว้สักวันหนึ่ง
ทั้งหมด
เท่านี้ก็ได้กระโปรงใหม่ละ
สี่ล้าน โอ้ my god sugar apple เฮ้ยอันนี้
คิดว่าไงล่ะนี่
ทุกคนเค้ก
น่ารักกว่าถุงเดิมอีกนะเนี่ย
ได้เค้กมาได้ยังไงอ่ะ
ว้าวคนสวยๆนี่ใครกันนะ
อ๋อ
เข้าไปแล้วนะโอ้ ไม่นะ ตัวแทนแห่งความรักของผมนะครับเออ
ได้คือได้
อยากแฟนมั่งจัง
มาได้ไงทุกคน ได้เค้กมาได้ยังไงก่อน
จะได้มีของขวัญบ้าง
ถามจริง อ้าว
เออ
อ้าว
กลองรักอีกแล้วหรอ
อ้าว บ๊ายบายค่ะทุกคน